สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำหมอนฟักทองกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน วัสดุอุปกรณ์ก็มีกรรไกรค่ะ ผ้าลายไทย ดิ้นทอง ดิ้นเงิน ดินสอเขียนลาย ด้ายตามสีผ้า เข็มเย็บผ้าเบอร์เก้า เข็มไว้เข้ารูปยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร กระดุมตามสีผ้า แล้วก็ใยสังเคราะห์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดผ้าตามขนาดที่เราต้องการ เอาส่วนข้างที่เป็นลายผ้าไว้ข้างในค่ะ เย็บให้ห่างจากขอบประมาณหนึ่งเซนติเมตร แล้วตีลายเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้เริ่มตีลายจากสี่เหลี่ยมที่อยู่ในลายผ้าดังภาพนะคะ เพื่อเราจะได้มองเห็นจุดเริ่มต้น ในการเย็บได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนที่สอง เริ่มเย็บตามลายที่เขียนไว้ โดยเย็บแล้วให้มัดเลยนะคะ เย็บทีละสอนไปเรื่อยๆ ให้ทิ้งระยะห่างแต่ละสอนเอาไว้ โดยการใช้นิ้วมือ ในการวัดความห่างค่ะ ทำจนสุดลายที่เขียนไว้ทั้งใบ เมื่อเย็บเสร็จแล้ว ให้พลิกข้างในมาไว้ข้างนอกดังภาพนะคะขั้นตอนที่สาม เตรียมเข็มในการเข้ารูปไว้นะคะ ใช้ด้ายตามสีผ้า ทบกันหลายๆรอบยาวประมาณหนึ่งข้อพับมือค่ะ สอดเข้าไปในรูเข็มที่ไว้เข้ารูป ให้เริ่มเย็บทีละข้างนะคะ ห่างจากขอบผ้าประมาณห้ามิลลิเมตร ตามรอยกลีบผ้าที่ขึ้นมาค่ะ พอเย็บเสร็จแล้ว ให้มัดให้แน่น แล้วตัดด้ายเก็บปลายด้าย และชายผ้าที่เหลือเข้าข้างในค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เย็บอีกข้างหนึ่งตามเดิมแต่ยังไม่ต้องมัดค่ะ นำใยสังเคราะห์ มายัดให้เสมอกัน ไม่บิดเบี้ยว ไม่แน่นเกินไปและหลวมเกินไป แล้วทำการมัดให้แน่น ตัดด้ายและเก็บชายผ้าให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า จะเป็นขั้นตอนการติดกระดุมนะคะ นำเข็มมาร้อยข้างล่างกระดุม แล้วแทงไปตรงกลางหมอน ไปอีกข้างหนึ่ง แล้วร้อยกระดุมอีกข้าง และแทงกลับมาที่เดิม ทำการดึงและมัดให้แน่น เก็บด้ายเข้าไปในหมอนให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่หก จะเป็นขั้นตอน เก็บรายละเอียดของงานนะคะ โดยใช้ตูดเข็ม ขีดตามกลีบของหมอนให้ดูสวยงามค่ะ แค่นี้เราก็ได้หมอนฟักทอง ที่สามารถจะนำไปใช้ ในงานมงคล ต่างๆได้แล้วนะคะ